คือต้นไม้ถามว่า มันด่าเราได้เปล่า แม่งก็ด่าเราได้นะเว้ยอย่างเช้ามาพี่ก็จะคุยกับต้นไม้ก่อนนะเป็นไงวะไอ้อ้วน เอาไอ้ ตัวแก่นเป็นไงมั่ง คือพี่จบถาปัตย์มา แล้วก็ทำงานถาปัตย์อยู่พักหนึ่งเป็นฟรีแลนซ์เงี้ยนะ แล้วก็ย้ายมาทำ interior จบที่ organize ไปได้ไกลตอนนั้นอยู่ CG ทำ CG อยู่แล้วก็ขึ้นมาเป็น production มันมีแต่แบบใส่หน้ากากเข้าหากันหลายอย่างเงี้ย งานแม่งก็หนัก เงินก็น้อยแล้วช่วงหลังคืองานตรงเนี้ยมันเกิดหลายบริษัทหลายคนเข้ามาทำเนี้ยครับก็เลยเบื่อเบื่อคนเบื่อสังคม เบื่อที่ต้องมานั่งงาน set up ตอนกลางคืนนะครับ คือมีความรู้สึกว่ามันเหนื่อยมันเริ่มเต็มกับชีวิตตรงนั้น บวกกับเรามีครอบครัวแล้วเงี้ยก็เลยโยกออกมาดูแลครอบครัวดูแลลูก จะออกมาทำอะไรดีวะ เราไม่ได้มองสิ่งที่ใกล้ตัวตรงนี้เลยอะ่ะ คือแบบมันใกล้ตัวมากจนแบบเรามองไม่เห็นคุณค่าของมันว่า เฮ้ยมันทำรายได้ให้กับเราได้ ออกมาเสร็จเราก็ เริ่มมาทำเริ่มมาจับไม้ที่มีอยู่ก่อนไม้ที่พ่อปลูกอะไรเงี้ย สุดท้ายเราก็ค่อยๆทำไปเรื่อยๆ ขยาย ถามอาจารย์บ้างถามคนนู้นคนนี้ต้องทำยังไง มันต้องตัดยังไงก็เลยมาจับตรงนี้ก็เริ่มอยู่ตัว ด้วยพื้นฐานน่ะ คือเรามาจากถาปัตย์ใช่ป่ะเราชอบจัดนู่นจัดนี่ถามว่าชอบปลูกต้นไม้ไหม ก็อยู่ประมาณ 50%ที่เราสามารถทำได้ ก็เลยมาทำจัดนู่นวางนี่วางนั่นเฮ้ยแม่งก็สวยดีเว้ยพอมันสวยเสร็จปุ๊บไอ้เชี่ยแม่งขายได้เว้ย พอมันขายได้เสร็จปุ๊บตรงนี้แล้วมันก็เป็นเงินละ เราเห็นเริ่มเห็นตัวเงินแล้วอ๋อแม่งเป็นเงินแล้วไง ก็เลยมาทำตรงนี้ ตอนนี้ happy มาก คือแม่งโคตรมีพูดตรงๆโคตรมีความสุขมาก คือ พอจะเข้าเมืองทีเข้าเมืองนี้คือหมายถึงแบบขับรถไปอย่างเงี้ยแม่งวุ่นวายมาก คือมีความรู้สึกวุ่นวาย ชีวิตจริง ๆ เช้ามาส่งลูกเสร็จ ก็เนี่ยเข้าสวนละ เดินนู่นเดินนี่คุยกับต้นไม้บ้าง ทำปลูกไปเรื่อย คือต้นไม้ถามว่า มันด่าเราได้เปล่า แม่งก็ด่าเราได้นะเว้ย อย่างเช้ามาพี่ก็จะคุยกับต้นไม้ก่อนนะเป็นไงวะไอ้อ้วน เอาไอ้ ตัวแก่นเป็นไงมั่ง ถามว่ามันตอบไหมมันไม่ตอบหรอกครับ มันพูดไม่ได้ แต่ว่า สัมผัสในลึกเราอะที่เราเลี้ยงมันมา เราก็รู้ว่า นิสัยแต่ละต้นเป็นยังไง ก็คุยกับมันบางทีแม่งก็ด่าเรา พี่มีรดน้ำผมเลยอะผมอยากได้น้ำอะไรอย่างเงี้ย คือมันสามารถเลี้ยงครอบครัวได้ไม่ลำบาก ซื้ออะไรกิน ได้แต่ถามว่า มันดีกว่าตอนที่ทำ organize ไหมมันอาจจะไม่ดีกว่าแต่แม่งมีความสุขกว่า ใช่แม่งหาซื้อไม่ได้บางที ทำงานแต่เราคืออันนั้นเราคือทำงานให้คนอื่นไงแต่นี่คือแม่งเราทำงานให้ตัวเราเองไง ไม่มีใครมาด่าเราเราเป็นเจ้านายของตัวเราเองต้นไม้จริงๆอ่ะ อย่างพี่มองอ่ะคือต้นไม้ทุกต้นแม่งมีเสน่ห์หมดด้วยพื้นฐานเราเรียนอาร์ตมาคือเรามองแม่งกระทั่งใบแม่งกระทั่งรากลำต้นคือทุกอย่างแม่ง คือเรามองทุกอย่างมันเป็นศิลปะหมดไง ไม้กว่าแม่งจะขึ้นมาเราเลี้ยงต้นเล็กๆขึ้นมาแม่งขึ้นมาต้นใหญ่ เชื่อแม่งขึ้นมาได้ยังไงวะกว่าเราจะเลี้ยงมาอย่างเงี้ย แต่สุดท้ายแม่งพอขึ้นมามันมาจากมือของเราอย่างเงี้ย แล้วฟอร์มแต่ละต้นก็ไม่เหมือนกัน การ shape ก้านใบตัวใบอะไรเงี้ย เราก็เลยมองว่าเฮ้ยมันเป็นศิลปะชนิดหนึ่ง จริงๆเสน่ห์ของมันเลยนะคือใบอ่ะ มันหลายรูปฟอร์มมากนะ รูปฟอร์มใบยาวหูยาวใบกลมร่องของใบจมูกของใบแต่ละต้นเนี่ยมันไม่เหมือนกัน อันนี้คือประเด็นของไม้ที่เป็นสปีชีส์แต่ถ้าเป็นไม้ด่างมันก็มีเสน่ห์ของมันเสน่ห์ของมันคือแต่ละใบมันไม่เหมือนกัน ความสวย การออกลายใบก็ไม่เหมือนกัน นั่นคือเสน่ห์ของมันไง คือพี่ชอบสุดคือไม้ที่เป็นฟิโลตัวแมคโดเวล คือไม้มันอาจจะไม่ได้มีมูลค่ามากมายแต่ว่าด้วยฟอร์มใบด้วยความลึกของใบอ่ะ มันสวยตัว texture ของมันอะไรอย่างเงี้ย มันเป็นร่องลึกแล้วมันสวยอ่ะคือมันโตแล้วมันก็จะสวยมากตัวเนี้ย จริงๆก็เคยมีคำถามกับตัวเองนะว่า เราจะไปสูงสุดได้แค่ไหน สูงสุดของวงการต้นไม้คืออะไรเราต้องการอะไรถามว่ากระแสตอนนี้ดีไหมดีครับดีด้วยจากหลายกระแสที่คน มาเลี้ยงมากขึ้น เพื่อหลายๆกลุ่มขายต้นไม้กันดีโอเคเรายินดีกับเขา ถามว่าเราก็ขายได้ไหมเราก็ขายได้เราก็ไปของเราเรื่อยๆแต่จุดจริงๆลึกๆอ่ะ เราไม่อยากเป็นแค่พ่อค้าใจจริงๆของพี่เลยคืออยากเป็นคนทำต้นไม้เกษตรกรที่สามารถ ผสมไม้เองได้ ออกมาเป็นต้นที่เป็นลายเส้นของเราแต่ก็ต้องใช้ระยะเวลา บางคนกลัวที่จะออกมาทำต้นไม้คือแม่งจะอาชีพมันเลี้ยงรอดได้หรือเปล่า แต่พี่มองว่าแม่งเลี้ยงรอดได้ มันสามารถเลี้ยงชีพเราได้อะคือคุณอย่ากลัวคุณออกมาเลยแล้วคุณก็จะเห็นแบบโลกสีเขียวที่แม่งแบบ เฮียแม่งมีความสุขอ่ะ แม่งมีความสุขจริงๆอ่ะกะที่เราแม่งต้องไปเจอคนในเมืองเจอบริษัทหาเหวอะไรอย่างเงี้ย คือแม่งแค่นี้กูก็มีความสุขแล้วอ่ะ มันคือบทพิสูจน์ว่า เฮ้ยกูตัดสินใจถูกที่กูมาทำตรงนี้อะไรอย่างเงี้ย